ด้วยกฎกระทรวงกำหนดลักษณะวัตถุประสงค์และขอบเขตแห่งการดำเนินกิจการของสหกรณ์แต่ละประเภทได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ให้สหกรณ์แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับ โดยกำหนดวัตถุประสงค์ขอบเขตแห่งการดำเนินกิจการและคุณสมบัติของสมาชิก ให้เป็นไปตามกฎกระทรวงให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง สหกรณ์ที่มีรอบการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีก่อน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เสนอแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับต่อที่ประชุมใหญ่ในคราวที่จะถึง สอง สหกรณ์ที่มีปีบัญชีสิ้นสุดในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งได้ประชุมใหญ่สามัญประจำปีไปก่อนแล้ว สหกรณ์สามารถเสนอแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับในที่ประชุมใหญ่วิสามัญหรือหากจะเสนอแก้ไขในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีในครั้งถัดไป คณะกรรมการดำเนินการจะต้องมีมติที่ประชุมเพื่อนำเสนอแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้เสนอแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับในคราวประชุมใหญ่ครั้งถัดไป สาม ให้สหกรณ์แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับตามร่างที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนด สี่ กรณีสหกรณ์ที่ขอจัดตั้งใหม่ หรือเปลี่ยนประเภท หรือเปลี่ยนชื่อหรือกลุ่มเกษตรกรที่เปลี่ยน ฐานะเป็นสหกรณ์ต้องกำหนดชื่อให้เป็นไปตามกฎกระทรวงข้อ หก โดยต้องเป็นอักษรไทยไม่เกิน หนึ่งร้อย ตัวอักษร และจองชื่อในระบบของกรมส่งเสริมสหกรณ์